ซ่อนมาเบเตอร์พวกนี้ครับผม วันนี้ผมจะมาสุ่มตัวเลขก่อนว่าผมจะได้ไหนหมดนะครับคนจะมี500ที่ผมไม่รู้ทุกคนอันดับแรกครับ ผมจะหยอดเหรียญนี้ก่อนทุกคน เอ้ยผมก็หยิบอันนี้ครับผม หยิบแล้วทุกคน หยิบมาก่อนนะทุกคน ถือ โอ้ย ผมจะได้กี่บาทนะทุกคน ครับ สวัสดีครับผม เนี่ยคน นะครับ20 บาทครับผม ตอนนี้ได้ตอนนี้70 บาทแล้วนะครับ570 บาทนะทุกคน ลงทุนมันประมาณ570 บาทผม ตามมาเยอะมากผม อันนี้ก็คือ เป็นการวัดดวงครับทุกคนเดี๋ยวรอบหน้ารอบหลังน่าจะทำอีกแล้วทุกคนไปเก็บประมาณนี้ครับ ทุกคนต้องลงทุนนะครับแต่ว่าทำไมเราไม่ลงทุนตอนนี้เลยอะ โอเคทุกคน500ครับผม ผมจะเปิดสุดท้ายนะทุกคนอุ้ย คน100เองอ่ะ นับก่อนครับ100 200 270 บาท ทุกคน ขออนุญาตโทรศัพท์ยากทุกคนมาคูณกันนะครับว่ามันได้กี่บาท นี่ผม ไปเลย โอ้ย เออ กับ 7,770 บาทครับผม ให้ดูให้ชัดด้วยคน770 บาทครับผม โอ้ยรวยอีหลี รวยทุกคน โอ้ทุกคนเกือบถึงหมื่นแล้วผมก็ได้พอดีครับ โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม <coughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้พี่เมาขอลาไปก่อน ไว้เจอใหม่คลิปหน้าทุกคนฝากถึงอันนี้ด้วยนะครับ ครีมนีเวีย สูตรใหม่ครับผม นี่ครับ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อไม่พลาดคลิปสำหรับพี่มาร์คเบเทอร์และบูเกตเตอร์ครับผม สำหรับวันนี้พี่มาร์คขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย